สวัสดีค่ะณัฐิยา ภูพงศกรจาก AIS นะคะ ดูแลงานทางด้านการสร้างความยั่งยืนให้กับองค์กรนะคะหนึ่งในกลยุทธ์หลักที่เราให้ความสำคัญก็คือเรื่องการบริหารจัดการด้านขยะค่ะ ซึ่งใน AIS เนี่ยเรามีกระบวนการการบริหารจัดการด้านขยะประกอบไปด้วย 3 ส่วนนะคะ ส่วนแรกแน่นอนก็คือขยะที่เกิดจากออฟฟิศสำนักงานของเรานะคะ ส่วนที่ 2 เป็นขยะจากการดำเนินงานของเรา ก็จะเป็นขยะที่เกิดจากโครงข่ายที่ไม่ใช้งานแล้ว แล้วก็ส่วนที่ 3 ที่เรากำลังดำเนินโครงการอย่างเข้มข้นอยู่ณตอนนี้ก็คือชักชวนผู้บริโภคให้นำขยะอิเล็กทรอนิกส์ที่บ้านเนี่ยมาทิ้งกับ AIS นะคะเพื่อที่จะได้รับ point ด้วยนะคะ ช่วงเดือนนี้แล้วก็เดือนหน้าก็จะมีการรับ point AIS ซึ่งลูกค้าสามารถนำไปใช้ได้หลากหลายนะคะ โครงการขยะอิเล็กทรอนิกส์ของ AIS เนี่ยมีเป้าหมายหลักๆ ก็คือเราต้องการให้นำขยะอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยไปกำจัดอย่างถูกวิธีนะคะ สิ่งสำคัญก็คือว่าหลาย ๆ ครั้งผู้บริโภคจะไม่ทราบว่าขยะอิเล็กทรอนิกส์ถ้าเราทิ้งลงไปกับขยะหน้าบ้าน หรือว่าทิ้งไปตามช่องทางที่ไม่ถูกต้องเนี่ยมันจะนำผลเสียกลับมาสู่เราได้นะคะ เพราะว่าขยะเหล่านี้เนี่ยถ้าไม่กำจัดอย่างถูกวิธีไม่นำสู่กระบวนการรีไซเคิลค่ะ สุดท้ายอาจจะถูกฝังกลบลงดินลงสู่ผืนน้ำนะคะ กลับเข้ามาสู่ร่างกายของเราผ่านทางอาหารนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยชักชวนประชาชนแล้วก็ผู้บริโภคทุกๆ คนเลยค่ะว่าทุกวันนี้นะคะถ้าเห็นกล่องรับขยะ e-waste หลากหลายเลยค่ะ ไม่ว่าจะจากที่ช็อปของ AIS หรือว่าในเครือข่ายพันธมิตร ห้างสรรพสินค้า มหาวิทยาลัยหน่วยงานต่างๆนะคะนำขยะเหล่านี้มาทิ้ง เรามีซัพพลายเออร์ที่มั่นใจได้ว่าจะนำขยะเหล่านี้เข้าสู่กระบวนการรีไซเคิลอย่าง 100% เรียกว่าเป็น Zero Landfill นะคะ ไม่ก่อให้เกิดผลกระทบกับสิ่งแวดล้อมค่ะ ที่ผ่านมานะคะในกระบวนการของการบริหารจัดการด้านสิ่งแวดล้อมของ AIS เนี่ยเริ่มต้นจากในเครือข่ายโครงข่ายของ AIS นะคะใน network ของเราเนี่ยในช่วง 8 ปีที่ผ่านมาเราก็ได้ทำการปรับเปลี่ยนอุปกรณ์หลากหลายอย่างนะคะ ยกตัวอย่างเช่น การปรับเปลี่ยนระบบแอร์ในสถานีฐานให้เป็นระบบของ Industrial Fan หรือว่าพัดลมนะคะ อันนี้ก็จะช่วยลดขยะที่เกี่ยวข้องกับการใช้เครื่องปรับอากาศในสถานีฐานลงได้นะคะ อยากเชิญชวนทั้ง 2 กลุ่มนะคะ ผู้บริโภคนะคะให้มาร่วมกันนำขยะที่เก็บไว้มาทิ้งให้ถูกที่นะคะ แล้วก็ชักชวนบริษัทห้างร้านทั้งหลายนะคะมาร่วมกันเป็นภาคีเครือข่ายค่ะ การร่วมมือของท่านเนี่ยก็จะช่วยกระตุ้นสร้างจิตสำนึกให้กับบุคคลในองค์กร และก็ประชาชนโดยทั่วไปนะคะ ยิ่งเรามีจุดรับขยะอิเล็กทรอนิกส์เพิ่มขึ้นมากเท่าไหร่นะคะ เราจะสามารถนำขยะเหล่านี้กลับเข้าสู่กระบวนการนะคะ และสร้างให้เกิดเป็น raw material ที่นำกลับมาใช้ใหม่ได้ในอนาคตค่ะ